Movie Shake สนับสนุนโดยเครื่องดื่มโค้กไม่มีน้ำตาล
สวัสดีครับ ได้เวลา Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์กันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับตอนนี้เรามาอัปเดตข่าวนี้กันก่อนเลยครับ มากันที่ผู้กำกับมือทองของหนังซูเปอร์ฮีโร่ทั้งหลายในจักรวาลมาเวลกันบ้างนะครับ หลังจากที่จอห์นวัตต์ได้กำกับ Spider-Man No Way Home ไปแล้วเนี่ยก็มีโปรเจกต์ใหม่อย่าง Fantastic Four แต่งานนี้เจ้าตัวเนี่ยเขาขอถอนตัวซะแล้วล่ะครับ เพราะเนื่องจากอยากจะพักจากโลกซูเปอร์ฮีโร่ไปก่อนนั่นเอง ส่วนทางด้านของเควินไฟกีผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ ประธานบริษัท Marvel Studio ก็ได้แถลงนะครับผมการประกาศถอนตัวจากหนังของจอห์นวัตต์ว่าเขาเนี่ยเข้าใจและสนับสนุนเหตุผลของการถอนตัวออกไป เควินไฟกีมองในแง่ดีนะครับว่าอาจจะมีโอกาสก็ได้ที่จะได้กลับมาร่วมงานกันอีกในภายภาคหน้า ซึ่งตอนนี้จอห์นวัตเองเนี่ยก็ยังมีแผนนะครับที่จะกำกับหนังให้กับ Apple ที่นำแสดงโดยจอร์จคลูนีและก็แบรดพิตต์ครับ เป็นเรื่องราวของคน 2 คนที่มีอาชีพเป็นนักแก้ปัญหา แล้วได้รับมอบหมายให้มาทำงานเดียวกัน ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องราวเขย่าวขวัญของหมาป่า 2 ตัวที่พยายามจะแย่งกันเป็นจ่าฝูงละครับ ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
Movie Shake.